ทักทายสำบายดีพี่น้อง ทักทายสำบายดีตอน เที่ยงว่าซั่นใกล้สิเที่ยง โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ล่ะ ฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้อง ฮักอาบน้ำออกมาบางใดนี่ฮ้อนอีกแล้วเหือพดอีกแล้ว โพดอะไร นี่ก็สิไปบ้านโนนสูงพี่น้องแบบว่า ไปเคลียร์เรื่องภาษีอันของ YouTube นี่แหละพี่น้องแต่ว่าของเฮาน่ะเรียบร้อยแล้วกรอกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทั้งแม่น้องเทนเพิ่นโทรให้ไปอันนั้น ไปจัดการให้ว่าซั่นที่เฮาก็ ศึกษามาหลายเติบแล้วก็พอรู้อยู่ว่าวิธีการ เฮ็ดแนวใดหั้นนะ ของเฮาน่ะแล้วเรียบร้อยผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ของเขาเจ้าพู้นแหละยัง ทีมงานเคยละเคยละก็สิยัง แม่น้องวินนี่ก็สิยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านโนนสูงพู้นแหละวิธีการ ก็ มึงบ่ทันกินข้าวเช้าก็สิไปกินข้าวเช้าพร้อม มันเที่ยงแล้ว เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันอยู่บ้านโนนสูงเลยพี่น้องเอ้ยบ้านโนนสูงโอ้ยฮ้อนคักอะลิพี่น้องเอ้ย แม่นคักแม่นแน่ฮ้อนฮ้อน มันคือบ่แจ้งเนาะนี่พี่น้องกินข้าวนำกันก็กินนำแม่เฒ่าแม่เฒ่าแล้วกินข้าวกับหยังน่ะ กะหนัง
สบายดีพี่น้อง
กับหนังเค็ม
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเพลนหรือข้าวเที่ยง เจ้าแม่ข้าวยังดอก กินอยู่ตลอด
แกงหยังเนี่ย
แกงหอยจะพักจะเขีย
โอ้
ก็ไอ้กุ้ง
มาเด้อพี่น้องมีก้อยกุ้งน้ำพร้อมเลยน่ะ
เนื้อน้องพักไอ้หุ้มเนี่ย ขวดตัดแตงอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ของหมัก เอายำในนางน่ะ
เค็มสิ
กูบริการนะกูหาเอา
ตะแคงแท้
แขวดีหน่อยน้องเลย
จะตะแคงแท้ <laughs>
แขวบดีปลาแห้งก็หยำพัก ปลาแห้งหยำพักปลาแห้งหยำหนัง
อืม
จอดทมเนี่ยจอดทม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 ปุ๊บ
ไว้หุ้มมาใส่
คือน้อยเอามา
อืม
ขางขางนั่นแม่อีมินเอามาเจ้าเนาะ ขางนี่คือน้อยเอามา จะเป็นในเนาะ
กินข้าวไหม
ยังอยู่ยังไม่ได้ละ
จะไปล้างเลย
เป็นเรื่องนี้
เขาการนะเอาออก
ไปล้างมือก่อนกิน
เป็นนิดนิด
อุ่นก็เย็นเลย เหนียว
มันก่อนมันไปติดตามันข้าว
เรียกแล้ว
เอายังมาเห็นแล้วแหละ
ยังยังที่ทางนี้
ร้านอยากกินข้าวมาแล้วมากินข้าวข้าวยอกข้าวกันแล้ว
บ้าว่ามันก่อยบ่มีบัตรประชาชน
อืม
ชุบชุบ ชุบชุบ
ของสาวติงก็ยังบ่ คือแล้วแหละ
เนี่ย
เขียนชื่อคลิปสุด
มึงถามว่า
จังจะว่าไปของกระป๋อมนะวะ
ดูกระตาโลด
อืม
บนได้อยู่บ่
อืมก็รอที่เอามาปิ้งมาจี
หอนหายหอนหาย
เขียนนั้น
ล่างมีส่วน
เรื่องมากเลยมาค่ายจะก่อน
ป่าจะฟัง
อืม อ่าอยู่ซะ คืนหนึ่งบ่
ไม่ก็ได้
อืม
ป้าเจ้าของมากเลย
ให้มาค่ายคืนหนึ่งก่อน จะแกล้ง เอาเอานั่นจ้ะ อันนี้มาละแกล้งรถมันแยะ
เขาบ่ด่าบ่ปองปลอม
อืม เฮ้ยนะ โอ้โหเขาเรียกมาเขาไปหอ
อืม
กินข้าวก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอนก็พอหอนนอนกะ
กูบ่ไหว ฮ้อนอหลีเหรอ
นอนกับเต็มอิ่ม
เลิกเดินก็บ่ได้รับบ่ได้นอน ใกล้สิได้เข้าเมื่อนอนเรือนใหม่อยู่บ้านเลย
<laughs>
เอ้ยตาม
เอ้า
ไปก็
ไปไปอะไรอยู่ล่ะ โอ้ย
โป๊อะไรนั่น
โป๊เลยนั่นน่ะพี่น้อง
อืม
เป็นไร
รถไฟมาจอดตากแดดนะบ่
ดำ กูจะเอาไปงัด
งัดเพอบ่
พ่อแม่มันเงินไร ชุ
อืม ลายบ่ลายกับมักสีโลสี่พันกีบมันละพี่น้อง
<laughs> โลสี่พันหนึ่งบ่พี่กันมาเนี่ย
อืม
โอ้ย
ก็คือเห็นอะไร มันได้ปลูกแล้วเนาะ
ต้องเป็นนะ
โลเท่าไรก็ได้ขายนะ
ฟ้าคือเน่าซื่อๆหลายเด้ ส่วนเขาเจ้าจะสุดสายตาแบบเนาะ
เออ
ตามกัน
เริ่มตามแมวตานี่จะพันเนาะ จังว่าแกว่านนี่ได้ชอบเครื่องชอบเกาะเลย
อืม
ยังอีกสี่ให้หาให้มาต้อง หมากชุกมา
อ่า ช่วงซุมนี่บ่ทันสุกนะพวกหมกพริกอันนี้บ่ทันสุกนะ แพงแพง
เออเป็นราคาได้
ไปซื้อตลาดสองเก้าบาทเลยน้อยเดียวนะ
ตอนแม่เฒ่าเฮ็ดบุญนะเด้
อ่า
คือว่าได้ยินเขาว่าว่าชิบ ชิบห้าพัน
สิบห้าพัน
พออีอ้ำแล้วว่าพอเอาเตือน
ซื้อเก้าบาทเขาจะยุบไปประมาณเก้าหน่วยอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยวะ
เขาไปขายนะโลชิบห้าพันว่าจ้ะ
กูมื้อนี้ซื้ออยู่ตลาดหาพันก็ได้บักหลายแต่
เจ้านี่ก็เขาซื้อหาโลเอาเขาเมื่อวัด
อืม
มักพริกหาโลหมูหาโล กับอีหยังเพิ่นเลยเพิ่นชื่อมาแต่ปากเสื่อมว่าน ว่าสิมาเฮ็ดตอนเที่ยงว่านนี่เด้ พอดีมาบ่ทัน เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดตอนแลง
อยู่ได้มาเบิ่งเตะบอลนะ
อืมแล้วเลยเอาเขาเมื่อ ไว้ เขาเมื่อปากก็อยู่อ่ะ เมื่อเช้านี่เลย ไปสั่งเอาหมูหาโล
เช้านอนเช้าเช้าโซ่แล้วเช้า
อืม อืมย่อละฮะเมื่อกับบ่ทัน
พี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเรื่องก่อน
อืม
จัดให้
เขาจะพา มีป่าป่ามาบนเงินหิน
หืม
เพิ่นจำบ่ได้อยู่ด้านเขา เพิ่นพาเมื่อ ก็จะเอาผ้าป่ามาทอดเงินหิน
พี่สาวไหมยาว
ยังวุ่นกันพี่น้องเอ้ยเท้าจอย
ทำมาดิพี่น้อง
เฮ้ยหมักม่วงคือใหญ่ไว้แท้ล่ะ
เอาคืออย่างว่าอัน ผู้โอนเห็นส่งไปในนี่เนี่ยบ่ได้เบิ่งค่ะต้องไม่มินนะ
ถามบอกกับเขานะ